ไหนโชว์สิว่าจะแรงแค่ไหนอะใบหยก ได้ ยะอะอะมันจังเว้ย ไปอีกไปอีก นี่ปิ่นมุกรถบังคับเราอะหูเท่จริงๆมี Skibidi ด้วย ไหนโชว์สิว่าจะแรงแค่ไหนอะใบหยก ได้ นี่ต้องดึงเสาอากาศออกก่อน ดูนะเดี๋ยวจะดีฟให้ดู แล้วดึงเสาสัญญาณเพื่ออะไรอะใบหยก ก็จะได้ขับได้ไกลขึ้นไงปิ่นมุก จากเราอยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะไปถึงกรุงเทพได้เลยก็ได้นะ โอ้โม้จังเลยอะใบหยกลองขับดูสิ นี่ โอ้ ยะอะอะมันจังเว้ย นี่ ใบหยกขับแค่ตรงเนี้ยมันไม่มันเลยอะเราออกไปขับข้างนอกกันมา
แต่แม่บอกว่าห้ามขับออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอปิ่นมุก
เธอน่ะอยากเป็นแค่นกที่อยู่ในกรงเหรอเธอไม่อยากรู้เหรอว่าปีกของเธอบินได้เร็วแค่ไหนฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้ เอ๊ะฉันอยากเป็นอินทรี ฉันเป็นนกอินทรีไม่ได้แล้ว เราขับแค่ตรงนี้แหละแถวหน้าบ้านเราอะเดี๋ยวเราตามไม่ทันได้เลย ไปอีกไปไกลอีกไปโยก ไปอีกไปอีก เฮ้ยคุณน้าคุณน้าคุณน้า
นี่หนูเล่นอะไรเนี่ย นี่หนู เล่นรถกระบะซิ่ง Skibidi บนถนนได้ไงลูก เห็นไหมเนี่ยน้าขับรถมาแล้วชน กับรถบังคับของหนูเลยน่ะ ดีนะ ที่เป็นแค่มอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นรถใหญ่รถกระบะ หนูอาจจะโดนชนเองได้ ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะ ถนนนะเขามีไว้ให้รถสัญจรเท่านั้น เอารถบังคับมาขับเล่นแบบนี้ มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน อาจจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนที่น้าเป็นอยู่ก็ได้
หนูขอโทษค่ะคุณน้า หนูไม่คิดเลยว่ารถบังคับของหนูจะมาชนคุณน้าแบบนี้
หนูก็ขอโทษเหมือนกันค่ะคุณน้าหนูน่าจะเตือนน้องสักนิดนึง
เอาเอา ต่อไปก็ไปเล่นแค่ในบ้านนะลูกนะน้าไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน ไปน้าไปละ
ไปเข้าไปเล่นในบ้านได้แล้วใบหยก
อาหารไม่อร่อยก็ขายทิ้ง แต่ถ้าจะให้กินก็คงต้องชิมดูก่อนเลย ก็เหมือนความรักที่เรามัวแต่ทนเฉย ถ้าเราไม่เคยคุยกันจะรู้ได้ไง ว่าใครจริง